วิดีโอนี้เนี่ยไฟตั้งใจที่จะมารีวิวหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องนี้ The Giver เพิ่งจะอ่านจบเมื่อสักครู่นี้เอง หนังสือเล่มนี้เขาจะอยู่ในหมวดหมู่ Children Literature นะคะ หรือว่าเป็นวรรณกรรมสำหรับเด็ก คือหน้าปกอาจจะดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะ แต่ว่าเนื้อหาข้างในอ่ะดีมากๆ ดีมากๆๆๆเนื้อหาของเขาจะเป็นแนว Utopian Society นะคะ หรือว่าเป็นสังคมในอุดมคติ จะมีความแฟนตาซีนิดๆหน่อยๆ ถ้าจะให้เล่าเรื่องโดยที่ไม่ต้องสปอยเนื้อหาสำคัญ อย่างที่บอกไปตอนแรกว่าเขาเป็นสังคมแบบอุดมคติอะเนาะเป็น Utopian Society ฉะนั้นสังคมเนี้ยมันก็จะมีความเป็นระบบระเบียบ มีการจัดการ หลาย ๆ อย่างที่ทำให้ชีวิตของผู้คนที่อยู่ในสังคมเนี่ยมันเป็นไปตามระบบอะคือไม่ต้องวุ่นวาย ไม่ต้องมีความทุกข์ ไม่ต้องมีความเจ็บปวด ไม่ต้องคิดอะไรเยอะมาก ก็คือทำตามที่สังคมเขาวางระบบแบบแผนมาให้ก็พอแล้ว แล้ว community นี้หรือว่าสังคมนี้เนี่ยเขาก็จะดำเนินไปด้วยความสงบสุขแบบไม่ต้องมีดราม่าอะไรใดๆ แต่แน่นอนว่ามันมีการหักมุมอยู่แล้วล่ะ เนื้อหาประมาณ 20-30%แรกในหนังสือเนี่ยมันจะเป็นแบบ world building อ่ะ มันจะเป็นการสร้างโลกนี้ขึ้นมาให้เราเข้าใจทีละนิดทีละนิดนะว่าสังคมแบบนี้มันเป็นแบบไหน มันมีการจัดการยังไง คนมีความคิดแบบไหน ระบบระเบียบในสังคมนี้มันเป็นยังไง คือเนื้อหามันก็จะค่อยๆเปิดเผยขึ้นมาทีละนิดทีละนิดว่าคนในสังคมเนี่ยเขาไม่ต้องหางานทำเองนะ งานพวกนี้เขาจะถูก assign ให้ก็จะถูกมอบหมายให้ตามความเหมาะสม แล้วเขาก็จะมีกฎเกณฑ์แบบเยอะแยะมากมายอ่ะ ซึ่งคนในสังคมเนี้ยเขาก็ใช้ชีวิตตามกฎเกณฑ์เหล่านี้โดยที่ไม่มีการตั้งคำถามใดๆ หลังจากนี้นะคะอาจจะมีการสปอยเนื้อหาสำคัญบางส่วนในหนังสือนะ ซึ่งถ้าเกิดใครตั้งใจที่จะอ่านอยู่แล้วก็ ปิดวิดีโอนี้ไปก่อนนะคะ แล้วพออ่านจบแล้วค่อยกลับมาดูใหม่ก็ได้ อย่างที่บอกไปนะคะว่าสังคมในหนังสือเล่มนี้มันอุดมคติมากๆ มันไม่มี conflict มันไม่มีการที่จะต้องตัดสินใจผิดหรืออะไรใด ๆ เพราะว่าการตัดสินใจทุกๆอย่างของคนทุกๆคนในสังคม มันถูกปูขึ้นมาจากความเหมาะสม โดยคณะ committee หรือว่าคณะกรรมการของกลุ่ม community นี้อยู่แล้ว ออกแนวคล้ายๆคอมมิวนิสต์เหมือนกันเนาะแล้วที่มัน extreme มากๆเลยอะก็คือคนอะไม่มีทางเลือกอะไรใด ๆ เลย แต่คนเขาก็ไม่ได้โวยวายนะ คือในสังคมที่มันบรรยายมาก็ดูแบบมีความสุขดีอะคือทุกอย่างอะมันถูกกำหนดมาแล้วแม้กระทั่งในเรื่องการใช้ชีวิตประจำวันทั่วๆไป อย่างเช่นการเลือกคู่ครองอะเราก็ไม่ได้เลือกเองนะ เขาก็จะมีการเหมือนกับเขียนใบ petition อะหรือว่าการเขียนใบเสนออะแบบอยากมีคู่อะแล้วก็ทาง committee เขาก็จะเป็นคนแบบไปคัดหามาให้ว่าใครเป็นคนที่ compatible หรือว่าเหมาะสมกับเรา ถ้าอยากที่จะมีลูกอะก็ต้องเขียนใบเสนอขอที่จะมีลูกจาก committee แล้วเขาก็จะพิจารณาแล้วเขาก็จะแบบเลือกเด็กที่เหมาะสมอะมาให้กับเรา ในสังคมเนี้ยมีแม้กระทั่งอาชีพ birth mother คือ birth mother อะมีหน้าที่แค่ตั้งท้องแล้วก็คลอดลูก แล้วในชีวิตของ birth mother เนี่ยก็จะมีลูกได้ทั้งหมด 3 ครั้ง เสร็จแล้วก็จะ หมดหน้าที่ละของ birth mother เขาก็จะให้ไปทำงานแรงงานอื่นๆ อะไรประมาณนี้ ซึ่งพอ birth mother คลอดลูกเสร็จปุ๊บ เขาก็จะเอาลูกเนี่ยย้ายไปอยู่ที่ฝั่ง nurture หรือว่าแบบดูแลเด็กเหมือนกับเป็น nursery อะค่ะ พอเด็กอายุ 1 ปีเขาก็จะมีพิธี naming ceremony ก็คือเหมือนกับตั้งชื่อให้เด็กอะไรอย่างเงี้ย แล้วเด็กเหล่านี้ก็จะถูก assign ไปตามครอบครัวต่างๆ ที่ยื่นขอลูก คือมันเป็นแบบปึ๊ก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 มันเป็นแบบระบบเป็นระเบียบทุกอย่างมันถูกวางแผนเอาไว้หมดแล้ว เออ มัน Amazing มาก อย่างที่บอกไปว่ามันมีอาชีพต่างๆ นานามากมาย แล้วอาชีพเหล่านี้ก็จะถูก assign ให้กับเด็กๆ ตอนที่อายุเข้า 12 ปี ซึ่งจอนัสที่เป็นตัวเอกของเรื่องเนี่ย ก็ตอนแรกก็มีความกังวลว่า เอ๊ะ เราจะได้ทำอาชีพอะไรวะ ตัวเองดูไม่ค่อยถนัดอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วสุดท้ายนะเขาก็ได้รับมอบหมายหน้าที่ให้เป็น the receiver of memory ซึ่งใน community นี้เนี่ยเขาสามารถที่จะมี the receiver ได้แค่คนเดียวเท่านั้น ซึ่งคนปัจจุบันนะก็คือคุณลุงคนนี้ค่ะ ตรงหน้าปกเนี่ย แต่ทีเนี้ยจอนัสก็ถูกเลือกขึ้นมาให้เหมือนกับเป็นทายาทอะแบบคายตะขาบใส่ให้มาเป็น the receiver คนต่อไป ซึ่ง the receiver หรือว่าชื่อเต็มๆก็คือ the receiver of the memories เนี่ยจะเป็นคนที่ได้รับความทรงจำต่างๆ ของ community นี้ก่อนหน้าที่จะมาเป็น Utopian Community แบบเนี้ยกลับมาที่เรื่องของ The Receiver นะคะ ที่ฝ้าย mention ไปตอนแรกแล้วว่ามันมี The Receiver คนหนึ่งอยู่แล้วอะซึ่งเป็นแบบคุณลุงคุณลุงในหน้าปกหนังสือเนี้ยแล้วสังคมเนี้ยสามารถที่จะมีได้แค่คนเดียว ซึ่งตอนเนี้ยจอนัสถูกเลือกให้มาเป็น The Receiver แล้วใช่ปะเขาก็ถามคุณลุงคนเนี้ยว่าจะให้เรียกว่าอะไรดี ในเมื่อเขาว่าเป็น The Receiver แล้ว คุณลุงก็บอกว่าเออให้เรียกว่า The Giver ละกัน เพราะว่าคุณลุงคนนี้จะเป็นคนที่มอบความทรงจำ ให้กับจอนัสส่งต่อความรู้สึก ความรู้ความทรงจำต่างๆ ไปให้จอนัส ก็จอนัสก็ได้เรียนเกี่ยวกับสีต่างๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับสภาพอากาศที่แตกต่างกันออกไป ได้รู้จักว่าหิมะคืออะไร ได้รู้จักถึงความแบบแสงแดดส่องแสงอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอเราอ่านมาถึงตรงเนี้ยเราถึงได้รู้สึกว่า อ๋อ ทุกคนใน community เนี้ยเขาไม่เห็นสีอะไรกันเลยเว้ย คือทุกอย่างเป็น gray scale หมด ไม่เอาสีอะไรใดๆทั้งนั้นเพราะไม่อยากสร้างความแตกแยก ไม่เอาความรู้สึกอะไรใดๆทั้งนั้นเพราะมันสร้างความวุ่นวาย ก็เลยกลายเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่า sameness หรือว่าความเหมือนกันทุกอย่างแล้วจอนัสก็ได้รับข้อมูลอะไรต่างๆ แบบเยอะมากอะค่ะ แล้วจุดเปลี่ยนนะคะก็คือมันมีสิ่งหนึ่งในสังคมเนี้ยที่เขาเรียกว่า release release เนี่ยก็คือการปลดปล่อยใช่ปะเขาจะเอาไว้ใช้สำหรับคนที่อายุเยอะมากๆ แก่มากๆ แล้วเขาก็จะใช้ release ceremony ซึ่งก็ไม่มีใครรู้ว่า release คืออะไร แล้วก็ release แล้วไปไหน หรือเกิดอะไรขึ้นเขาก็รู้แค่ว่าเออ the person is being released หรือว่าแบบเขาเข้าสู่พิธี release แล้ว ซึ่งไม่มีใครตั้งคำถามกับเรื่อง release เลยว่ามันคืออะไร จนกระทั่งพอโจนัสเนี่ยได้รับความรู้ได้รับความทรงจำอะไรต่างๆเขาก็เริ่มมีความสงสัยเกี่ยวกับเรื่องของ release เพราะว่ามีเด็กอยู่คนหนึ่งที่เกิดมา แล้วเหมือนกับเลี้ยงยากอะกลางคืนก็ร้องไห้ไม่ยอมนอน แล้วพ่อของเขาเนี่ยเป็น nurture ใช่ปะเป็นคนดูแลเด็ก เขาก็mention ขึ้นมาว่าเออเด็กคนนี้อาจจะต้องโดน release นะ แล้วก็มีอยู่วันหนึ่งที่ birth mother คลอดลูกแฝดออกมา แล้วพ่อก็บอกว่าคนหนึ่งจะต้องถูก release แล้วจอนัสเนี่ยก็ได้เห็นเหตุการณ์ที่บันทึกเอาไว้ในกล้องอะว่าการ release แล้วเนี่ยจริงๆก็คือการฉีดยาให้ นั่นเอง dark มากทุกคนฝ้ายอยากให้ทุกคนลองจินตนาการตามดูอะค่ะว่าเราเกิดแล้วก็เติบโตมาในสังคมที่ไม่มีการตั้งคำถามอะไรใด ๆ ใช้ชีวิตไปตามกฎเกณฑ์ตามระเบียบวิธีการต่างๆ ที่เขาตั้งมาให้อะไม่สามารถที่จะรู้สึกถึงความซับซ้อนและกำกวมได้ทั้งนั้น มีอยู่ครั้งหนึ่งที่จอนัสเนี่ยเขาได้รับ concept ของคำว่าความรักหรือว่า love เนี่ยแล้วเขาก็แบบรู้สึก fascinated มากรู้สึกแบบสนอกสนใจกับความรู้สึกนี้มากๆอะแล้วเขาก็กลับบ้านไปถามพ่อเขานะว่าพ่อรักเขาไหม แล้วพ่อก็แบบ ทำไมพูดจากำกวมแบบนี้คำว่ารักเนี่ยมันเป็นคำที่ไม่ดีเลยเขาไม่ใช้กันมันคืออะไรบอกไม่ได้ แต่ถ้าถามว่าฉันรู้สึกดีที่มีเธออยู่ในชีวิตไหมใช่ฉันรู้สึกดี ฉันรู้สึกภูมิใจกับเธอไหมใช่ฉันรู้สึกภูมิใจ แต่คำว่ารักเป็นคำที่ไม่ดี ห้ามใช้ห้ามพูด คือเข้าใจป่ะว่ามันแสดงให้เห็นถึงความไม่ซับซ้อนในความรู้สึกเลยอะค่ะเขาไม่อนุญาตให้มีความรู้สึกใด ๆ ทั้งนั้นที่มันจะสามารถก่อให้เกิด conflict หรือสามารถก่อให้เกิดความวุ่นวายได้อะแล้วอยู่ๆจอนัสน่ะก็ได้รับข้อมูลต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกทั้งหมดเลย ได้รับความรู้ถึงความรุนแรง เรื่องสงคราม เรื่องการอดอยาก หลาย ๆ เรื่องที่มันเป็นจริงอยู่ในโลกปัจจุบันนี้ที่ตอนนี้ในสังคม Utopian Society ของที่จอนัสเกิดมา 12 ปีเนี่ย มันไม่มีเลยเว้ย มันมีแต่ความสงบสุข มันมีแต่ความ basic มันมีแต่ความเหมือนกันไปหมดทุกอย่าง มันมีแต่ความ practical อะฉะนั้นมันเป็นอะไรที่แบบ ยิ่งใหญ่มากสำหรับโจนัสที่ได้รับข้อมูลอะไรเหล่านี้ขึ้นมาค่ะ แล้วสุดท้ายเขาก็ตัดสินใจว่า ฉันจะไม่ทนอีกต่อไป ไป spoil เอาไว้แค่นี้ละกันสำหรับคนที่สนใจอยากจะอ่านนะคะ ถ้าเป็นแบบเล่มเนี่ย สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือภาษาอังกฤษทั่วไปคิโนคุนิยะเอเชียบุ๊กน่าจะมีขายอยู่ หรือว่าใครอยากที่จะอ่านเป็นเวอร์ชัน e-books เนี่ย ใน Amazon Kindle มีขายนะคะ ก็สามารถอ่านได้ทั้งในเครื่อง Kindle ในเครื่อง e-reader ต่างๆทั่วไป หรือว่าในแท็บเล็ตในมือถืออ่านได้หมดเลย ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการอ่านนะคะ ถ้าอยากให้ฝ้ายรีวิวหนังสือเล่มไหนอีกก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะ